สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกหมูตะไคร้ค่ะ สูตรนี้หอมหอมนะคะ ทานกับข้าวสุดร้อนๆ รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอน ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคย วันนี้เอาเมนูน้ำพริกมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นึกอยากทานน้ำพริกแกล้มกับผักเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีหมูสับ พริกแห้ง กระเทียมสับ หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เกลือ แล้วก็น้ำตาลทราย นำตะไคร้มาซอยค่ะ ก็ไม่ต้องซอยบางมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเจียวเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย แม่ลุงใช้ตะไคร้ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นเลยนะคะ ใครชอบตะไคร้นี่ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ต่อด้วยหอมแดงค่ะ ในส่วนของใบมะกรูดก็ไม่ต้องซอยเล็กมากนะคะ ซอยให้ใหญ่หน่อย เวลาเอาไปทอดเนี่ยจะได้ออกมาพอดีพอดีไม่ฝอยจนเกินไป เราก็จะเจียวในส่วนของหอมแดงก่อน เจียวให้หอมเหลืองดีเลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้สีเข้มจนเกินไปจะทำให้น้ำพริกขม เหลืองได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ตามต่อด้วยตะไคร้ อันนี้ก็อย่าทอดให้สีเข้มนะคะ เวลาทอดนี่ก็คนให้ตลอดนะคะ เพราะไม่งั้นตะไคร้เนี่ยจะไม่เอา นี่นะคะ เหลืองประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ต่อด้วยพริกแห้ง พริกแห้งนี่ก็อย่าทอดให้สีเข้มจนเกินไป อ่า เดี๋ยวน้ำพริกจะสีไม่สวยนะคะ แล้วก็จะทำให้ขมด้วย ทอดพอเขาขึ้นสีก็ตักขึ้นมาเลย ต่อไปก็เป็นใบมะกรูด นำพริกแห้งทอดมาโขลก พริกทอดละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นตะไคร้ทอดแล้วก็หอมแดงทอดลงไปค่ะ นำหมูลงไปโขลกรวมกับเครื่องต่างๆเลยนะคะ หมูของเราจะได้มีความหอม เครื่องต่างๆก็จะได้ซึมเข้ากับเนื้อหมูด้วยค่ะ แม่ลุงใช้เป็นน้ำมันที่ใช้ทอดสมุนไพรต่างๆเมื่อกี้นะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เจียวให้หอมดีเลย ตักทุกอย่างที่เราโขลกไว้ลงไปผัด ผัดหมูให้สุกดีเลยนะคะ น้ำพริกบ้านแม่ลุงนี่ก็มีหลายสูตรเลยนะคะ น้ำพริกหมูตะไคร้นี่ก็เคยมีทำมาแล้ว แต่ว่าสูตรนี้จะหอมกว่า หมูสุกดีแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ เกลือนิดนึง ชอบรสไหนก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลย คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสไหน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำพริกหมูตะไคร้ เป็นอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกที่อยากแนะนำค่ะ รสชาติอร่อย หอมเครื่องสมุนไพรมากๆ ทานแกล้มกับผักสดต่างๆนะคะ เข้ากันสุดๆเลย รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ